การแก้ไขหัวฉีดอุดตัน โดยการถอดหัวฉีดออกมาล้างทำความสะอาด หัวฉีดอุดตันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้การผสมสีนั้นเพี้ยน และมักจะเป็นปัญหาที่เราจะพบอยู่บ่อยๆ ครั้ง คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานี้ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ เข้าไปที่โหมดการบำรุงรักษานะครับ และให้สั่งกระบอกแม่สีนะครับที่มีปัญหาที่เราต้องการแก้ไขเนี่ยมาในตำแหน่งของการเติมแม่สี ต่อมานะครับให้ทำการเปิดฝาเครื่องด้านบนฝั่งซ้ายมือนะครับ เปิดค้างเอาไว้ จากนั้นใช้ประแจเบอร์ 10นะครับขันน็อตยึดแผ่นปิดเครื่องด้านข้างออกทั้งหมด 4 ตัว โดยตำแหน่งของน็อตยึดทั้ง 4 ตัวนะครับ จะอยู่ในจุดที่ลูกศรชี้ เมื่อทำการขันน็อตออกหมดทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ ต่อมาให้ทำการยกแผ่นปิดเครื่องด้านข้างออก จากนั้นนะครับใช้มือโยกก้านเปิดปิดวาล์วไปทางขวามือค้างเอาไว้นะครับ และใช้อีกมือนะครับดันหัวฉีดลงมา เมื่อถอดหัวฉีดออกมาได้แล้วนะครับ ให้เราทำการแยกยางโอลิงเอาไว้นะครับผม เพื่อไม่ให้ยางโอลิงสูญหายในขณะที่เรานำหัวฉีดออกไปล้าง นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่จะแสดงวิธีการถอดหัวฉีดอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือดันก้านปั๊มไปฝั่งขวา และใช้อีกมือนะครับกดหัวฉีดลงมา เมื่อเราถอดหัวฉีดออกมาจากเครื่องแล้ว และแยกยางโอลิงออกจากหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้ล้างทำความสะอาดด้วยแรงดันน้ำนะครับ หรือเราอาจจะใช้เข็มลวดคลิปหนีบกระดาษนะครับแหย่เข้าไปในรูของหัวฉีดนะครับ เพื่อให้สิ่งที่มันอุดตันเนี่ยครับหลุดออกมานะครับผม ต่อมานะครับเมื่อเราทำการล้างทำความสะอาดหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำยางโอลิงนะครับใส่กลับคืนตำแหน่งเดิมที่หัวฉีด จากนั้นนะครับให้ใช้มือนะครับดันก้านเปิดปิดวาล์วไปทางขวามือค้างเอาไว้นะครับผมและนำหัวฉีดที่ประกอบโอลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสวมใส่กลับคืนตำแหน่งเดิมนะครับ ดันขึ้นจนสุด และปล่อยก้านปั๊มกลับคืนตำแหน่งเดิม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการแก้ไขปัญหาหัวฉีดอุดตันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สวัสดีครับ